ผู้คำว่าท่านโตจะไม่พูดว่าแม่พิมพ์นี้สวยแม่พิมพ์นั้นไม่สวย เพราะฉะนั้นพวกช่างจึงได้แกะแม่พิมพ์พระมาถวายกันมากมาย และผู้ที่แกะแม่พิมพ์มาให้นั้นจะได้เห็นพระที่พิมพ์ออกมาทุกพิมพ์แจกคนที่ไปทำบุญที่วัดเสมอ เพราะท่านโตไม่เลือกที่รักมักที่ชัง บางคนไปพูดว่าพระพิมพ์นี้สวยพระพิมพ์นั้นไม่สวย ท่านโตก็มักจะว่าคนที่พูดว่ามีความอยากมาก คนที่มีความอยากมาก ก็มักจะติอย่างนี้อย่างนั้นปากอยู่ไม่สุข คนที่มีความอยากน้อยมักจะไม่ติผู้อื่น แล้วก็ไม่อยากจะได้อะไรของผู้อื่น คนผู้นี้จะเป็นคนมักน้อย มีความอยากน้อยหาความเจริญใส่ตัวได้ง่าย ไปอยู่ที่ใดมักจะมีคนนับหน้าถือตาเสมอ เป็นคนที่นับถือของคนทั่วไป คนที่อยากมากอยากได้โน่นอยากได้นี่ คนจะพวกนี้ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนจะรังเกียจ ไม่มีใครอยากจะคบหาเอามาเป็นเพื่อน เพราะว่าคนเราเนี่ยตัดความอยากลงไปได้